เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ตันเซงโฮชี้ชัดใครกันแน่ตัวจริงเข้ารอบบอลโลกกลุ่ม G โดยงานที่ผมทางทีมชาติมาเลเซียมีคิวลงสนาม สาม เกมสุดท้ายคัดบอลโลกกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งต้องตัดสินผู้เข้ารอบแมตช์สุดท้ายพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดทางตันเซงโฮกุนซือใหญ่ของทีมชาติมาเลเซียออกมาเปิดเผยผ่านสื่อ โดยยอมรับมาว่าทีมเต็งที่จะเข้ารอบในกลุ่ม ยู เอ อี นั้นเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ารอบสู่รอบต่อไปมากที่สุด เนื่องด้วยการได้เปรียบในทุกๆด้านทั้งการเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ เวลา สถานที่ รวมถึงความพร้อมที่พวกเขาเตรียมทีมมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ด้วยเกมอุ่นเครื่องไปแล้วถึง ห้า เกม ด้วยผลชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไปอีก สอง รวมถึงปัจจัยด้านอื่นๆก็เอื้อต่อพวกเขาเต็มที่เลยนะ ส่วนมาเลเซียนั้นได้ซ้อมกันในราวประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ครั้งแรกในรอบ สิบหก เดือน และจะมีการเรียกรวมทีมกันอีกครั้งในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ พร้อมกับ สาม เกมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติกับทางออสเตรเลีย บาห์เรน และก็จอร์แดน ส่วนไทยยังไม่ได้เรียกนักเตะเข้าแคมป์เลยแม้แต่ครั้งเดียว และจะมีเกมอุ่นเครื่องระดับนานาชาติในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ และเวียดนามถึงจะยังไม่มีเกณฑ์ระดับนานาชาตินะฮะ แต่พวกเขาได้มีการเรียกนักเตะเข้าแคมป์ไปแล้วถึง สามถึงสี่ ครั้ง ซึ่งทางมาเลเซียมีความคาดหวังจากแฟนบอลที่จะเข้ารอบสามอย่างสูงมากเลยนะ ผมก็ไม่อยากจะแก้ตัว การร่วมฝึกซ้อมของทีมนั้นยากจริงๆ สำหรับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงนี้ โดยสถานการณ์ล่าสุดของกลุ่ม G คัดบอลโลกโซนเอเชีย เวียดนามอันดับหนึ่ง ลงสนามไปทั้งหมด ห้า นัด มี สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับสอง ลงสนามไป ห้า นัด มีทั้งหมด เก้า แต้ม ไทยอันดับสาม ลงสนามไป ห้า นัด มีทั้งหมด แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ ลงสนามไป สี่ นัด มีทั้งหมด หก แต้ม และก็ทางอินโดนีเซียอันดับที่ห้า ลงสนามไป ห้า นัดนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลย สำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือคัดบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม G นั้นมีดังต่อไปนี้ ในวันที่ สาม มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทางมาเลเซีย ไทยพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน ยู เอ อี พบกับไทย เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และสุดท้ายวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ ยู เอ อี พบกับทางเวียดนาม ไทยพบกับทางมาเลเซียนั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้นะผมตันเซงโฮก็ยังพูดเลยนะครับว่า ยู เอ อี นั้นมีสิทธิ์ลุ้นเข้าเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าไปแข่งก็ไปแข่งบ้านเขานะฮะ ทุกอย่างเอื้ออำนวยแก่เขามากที่สุดแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าใครสามารถสกัดดาวรุ่งของทาง ยู เอ อี ได้ไหม ต้องรอลุ้นกันต่อไป ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ดีกรีแชมป์โลกก็มีนะเก้านักเตะดังที่เคยมีข่าวลือกับทางทีมไทยลีก โดยอาลีซิโซโก้แบ็กซ้ายวัย สามสิบสาม ปีเป็นนักเตะดีกรีสูงรายล่าสุดนะฮะที่มีข่าวกับทางสโมสรในประเทศไทย อย่างทางราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ ทีมแชมป์ไทยลีก สาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยอาลีเคยลงสนามให้กับทีมดังอย่างลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว และเคยค้าแข่งกับสโมสรชั้นนำในยุโรปหลายทีม ทั้ง เอฟ ซี เปอร์โต โอลิมปิกลียง บาเลนเซีย อาร์เซนวิลล่า และก็โอลิมปิกอส รวมถึงเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งนัดกันอีกด้วย ซึ่งไทยลีกได้ยกระดับเป็นลีกที่ได้รับความสนใจจากนักเตะชื่อดังมาสักพักใหญ่ๆนะฮะ ที่ได้พาเหรดกันเข้ามาอยู่ในค้าแข้งในไทยลีกมากมาย นับตั้งแต่ที่ร็อบบี้ฟาวเลอร์เคยมาค้าแข้งกับทางเมืองทองในช่วงประมาณ สิบ ปีที่แล้ว แต่ถ้าว่าในอดีตไทยลีกเคยมีข่าวลือกับนักเตะชื่อดังที่บางรายคือระดับ world class อยู่หลายครั้งหลายคน แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่เพียงข่าวลือเท่านั้น ซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้น ลองไปติดตามชมกันได้เลย เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน แอนทอน เฟอร์ดินานด์ อันนี้ยิ่งเป็นมากกว่าข่าวลือ เพราะมีการชูเสื้อนะฮะ และก็ผ้าพันคอของสโมสร เพื่อนตำรวจร่วมกันระหว่างผู้บริหารของสโมสร ในขณะนั้นอย่างทางเสี่ยบิ๊ก สำลิดบัณฑิตกฤษดากับทางแอนทอน เฟอร์ดินานด์ อดีตกองหลังเยาวชนทีมชาติอังกฤษ ที่เคยค้าแข้งกับทางเวสต์แฮม กับทางควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง เป็นบิ๊กดีลที่ใครก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดแน่ๆในปีเดียวกับทางเจโบทรอย ย้ายมาเล่นให้กับทาง เอส ซี จี เมืองทอง ซึ่งแฟนบอลต่างก็คิดมาว่าน้องชายแท้ๆของริโอเฟอร์ดินานด์คงได้สวมเสื้อเพื่อนตำรวจเป็นแน่แท้ ในยุคที่กำลังเป็นเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกไทยลีก แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เพราะเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเรดดิ้งทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในฤดูกาลดังกล่าว และก็ไม่เคยมีข่าวกับทีมในไทยลีกกันอีกเลย เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นกาเบรียล บาติสตูตา ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อดีตแชมป์ไทยลีกปี สองพันแปด เมื่อพวกเขาตัดสินใจให้เนวินชิดชอบ นักการเมืองหนุ่มไฟแรงนะฮะ เทคโอเวอร์สโมสร ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นทางบุรีรัมย์ พี อี เอ ลงสนามในศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันสิบ นั่นเอง และนั่นก็เป็นต้นสายของเรื่องราวที่กาเบรียล บาติสตูตา อดีตโค้ชกองหน้าระดับโลกชาวอาร์เจนตินามีข่าวกับทางสโมสรบุรีรัมย์เพราะจากคำสัมภาษณ์ของทางโค้ชก๊อกพงพันธ์วงสุวรรณผู้จัดการทีมของปราสาทสายฟ้าในช่วงแรกนั้นได้เปิดเผยมาว่าบิ๊กเนรู้จักกับทางบาติโกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและชื่นชอบเจ้าของสถิติ ห้าสิบ ประตูจากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เกมกับทางฟ้าขาวเป็นอย่างมากมายแถมบาติโกเนี่ยยังเคยลงเล่นกับทวีปเอเชียมาแล้วกับทางอัลอาราบีในศึกกาตาร์นั่นเองแต่เรื่องดังกล่าวก็เป็นแค่เพียงแค่ข่าวลือเพราะบาติโกในเวลานั้นมีวัยล่วงเลยถึงหลัก สี่สิบเอ็ด ปีแล้วและก็เลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วถึง สี่ ปีเศษทำให้ยากที่จะกลับมาฟิตเหมือนเดิมกันอีกครั้ง ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นนิโคล่าอาเนลกา ปลายปี สองพันสิบสี่ ที่สื่อฟุตบอลยักษ์ใหญ่อย่างโกไทยแลนด์รายงานข่าวโดยอ้างอิงคำสัมภาษณ์นะฮะของคุณพัชรพลโตมรศักดิ์รองผู้จัดการทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มาว่าทีมน้องใหม่ของศึกไทยลีก สองพันสิบห้า ในขณะนั้นกำลังจะได้ตัวนิโคล่าอาเนลกาอดีตดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยคำสัมภาษณ์ดังกล่าวระบุเลยว่านิโคล่าอาเนลกานั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางมุมไบซิตี้ทีมชั้นนำในศึกลีกของประเทศอินเดียและก็ได้เจรจาสัญญาส่วนตัวกับทางสวัสดิ์แคทเป็นที่เรียบร้อยไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีสัญญาจำนวนหนึ่งปีด้วยกันนะฮะเหลือเพียงแค่การตรวจร่างกายและก็การสัญญาจริงเท่านั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วการสัญญาดังกล่าวของอดีตนักเตะดีกรีแชมป์ยูโรแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจนได้และสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็มีการเปลี่ยนแปลงบอร์ดบริหารของทีมในเวลาต่อมาโดยทางพัชรพลโตมรศักดิ์ไม่ได้สารงานต่อในลีกสุดนะฮะและข่าวดังกล่าวก็หายไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาก็จะเป็นดาวิดเอ็นก๊อก โดยดาวิดเอ็นก๊อกเนี่ยอดีตเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลเมืองน้ำหอมที่เคยค้าแข่งกับทางลิเวอร์พูลได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมไทยลีกในช่วงกลางปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นจังหวะที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทางรอสเคาน์ตี้ในสกอตติชพรีเมียร์ลีกของสกอตแลนด์นั่นเองเนื่องจากเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางฟอรองซินามาเปงโกดาวยิงรุ่นพี่ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสที่ตอนนั้นค้าแข้งอยู่กับทางเชน่าทอนบิลและอาจจะชวนเอ็นก๊อกคนนี้มาซัดประตูในไทยลีกอีกหนึ่งรายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอดีตกองหน้าดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ไม่ได้เดินทางมาค้าแข้งในเมืองไทยแต่เลือกที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกฮังการีแทนกับสโมสรบูดาเปสต์ฮอนแว็กโดยลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดทุกถ้วยทุกรายการและก็ยิงได้ทั้งหมด สิบห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นโนเบโต โซลาโน นี่คือปีกขวาเท้าช่างทองขวัญใจ ชาวทูอาร์มี่นะฮะที่สร้างความประทับใจอย่างมากมายในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเมื่อช่วงฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันสี่ โดยตำนานทีมชาติเปรูคนนี้ลงสนามกับทางทีมชาติไปถึง เก้าสิบห้า นัดยิงได้ ยี่สิบ ประตู ตัดสินใจแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันสิบสอง ในวัย สามสิบแปด ปี และก็เริ่มต้นชีวิตการเป็นเฮดโค้ชให้กับสโมสรในลีกเปรู อย่างคลับยูนิเวอร์ซิตาริโอ เดอปอร์เตเรส ในปี สองพันสิบสอง จากนั้นไปคุมสโมสรโฮเซ่ คาเวส ในลีกเปรูเช่นกัน ก่อนจะโยกไปคุมอินเตอร์เนชั่นแนล เดอโตรอนโต ในลีกแคนาดานั่นเองครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า โรแบร์โต โซลาโนคนนี้ก็ตกเป็นข่าวฮือฮาในไทยลีก เมื่อมีข่าวมาว่าจะเข้ามาคุมทีม และอาจจะเป็น manager and player ในทีมลีกล่างอย่างเรือใบสีขาว วานา นาวา หัวหินซิตี้ ทีมในศึก เอ ไอ เอส ลีกโพมิชั่น ดิวิชั่น สอง โซนภาคกลางและก็ตะวันตก เมื่อปีดังกล่าว โดยเมื่อข่าวดังกล่าวทางด้านของรุจิภาปิ่นแก้วผู้จัดการทีมเรือใบสีขาว ในขณะนั้นได้ออกมาคอนเฟิร์มเลยว่าได้เจรจาสัญญาจนได้บทสรุปแล้ว และจะมีการกำหนดการเดินทางมาที่ประเทศไทย ในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันสิบห้า พร้อมเปิดตัวอย่างจริงจัง แต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวตัดสินใจทำงานร่วมกับทางทีมชาติเปรู ในฐานะผู้ช่วยโค้ชด้านเทคนิคให้กับทางทีมชาติเปรู ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนั่นเองครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ นักเตะต่างชาตินะผมชื่อดังดีกรีระดับแชมป์โลกเนี่ยที่มีข่าวลือกับทางศึกไทยลีกของบ้านเรา แต่ก็จบกันไม่ลงนั่นเองครับ เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ ไม่อย่างนั้นไทยลีกกระหึ่มโลกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ